สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม.5 เรื่องเลขยกกำลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนหัวข้อถัดไปนะครับเรื่องถัดไปก็คือเรื่องจำนวนจริงในรูปกรณนะครับเตรียมพร้อมนะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับสมุดจดเพื่อเราจะได้ฝึกฝนไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเรามีเนื้อหาที่เราจะเรียนด้วยกันดังนี้นะครับนักเรียนเรื่องที่1นะครับจำนวนจริงในรูปกรณเรื่องที่2สมบัติของจำนวนจริงในรูปกรณ เรื่องที่3นะครับการหาผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงรูปกรณครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับครูอยากให้พวกเราได้เล่นเกมสนุกๆด้วยกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าพาหนูกลับบ้านหน่อยนะครับวิธีการเล่นก็คือนะครับนักเรียนช่วยหาคำตอบโจทย์ที่อยู่ทางด้านขวามือของนักเรียนนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนจับคู่คำตอบที่ถูกต้องลงในตารางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับนักเรียนคำถามแรกนะครับถามว่ากรณที่3ของลบ125มีค่าเท่าใดนะครับต่อไปก็คือ กรณที่3ของลบ1นะครับกรณที่3ของลบ343กรณที่2ของ36กรณที่3ของ125กรณที่4ของ243กรณที่3ของ1นะครับกรณที่4ของ81นะครับและกรณที่2ของ0ครับนักเรียน ทุกคนหาคำตอบเลยครับ มาเฉลยคำตอบดีกว่าครับนักเรียน นี่คือคำตอบทั้งหมดนะครับยังไงบ้างครับนักเรียนทำถูกไปทั้งหมดคนละกี่ข้อครับว่าถูกทั้งหมดเลยครับก่อนเริ่มเรียนนะครับเราจะต้องมาดูเครื่องมือในการเรียนรู้วันนี้นะครับซึ่งก็คือทฤษฎีบทเกี่ยวกับเลขยกกำลังนะครับวันนี้เรามาต่อที่ทฤษฎีบทที่2นะครับนักเรียนซึ่งกล่าวไว้ว่า ให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และ y มากกว่าหรือเท่ากับ0จะได้ กรณที่2ของ x คูณกับกรณที่2ของ y นะครับนักเรียนก็เท่ากับกรณที่2ของ x คูณ y ตัวอย่างนะครับนักเรียนเช่นกรณที่2ของ3คูณกับกรณที่2ของ6นะครับก็เท่ากับกรณที่2ของ3คูณ6นะครับ ซึ่งเราแยกตัวประกอบของ6ได้เป็น3คูณ2เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถถอด3ออกจากกรณที่2ได้นะครับเพราะว่ามี2จำนวนนะครับก็จะตอบเป็น3คูณกรณที่2ของ2นะครับทฤษฎีบทที่3ครับนักเรียนให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และ y มากกว่า0จะได้นะครับกรณที่2ของ x หารด้วยกรณที่2ของ y นะครับ เท่ากับกรณที่ 2 ของ x ส่วน y หรือ x หาร y นักเรียนครับทฤษฎีบทที่ 3 นี้นะครับเรากำหนดว่า y ต้องมากกว่า 0 นะครับเพราะว่า y เป็นตัวหารนะครับเมื่อใดก็ตามที่ y เป็น 0 ทฤษฎีบทนี้ จะไม่เป็นจริงนะครับ ซึ่งจะใช้ไม่ได้ทฤษฎีบทนะครับเป็นข้อความที่เป็นจริงและการพิสูจน์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ได้เสมอ อย่าลืมนะครับข้อกำหนดในข้อนี้คือ y ต้องมากกว่า 0 เท่านั้นถึงจะใช้ได้นะครับตัวอย่างครับนักเรียนกรณที่ 2 ของ 14 หารด้วยกรณที่ 2 ของ 2 นะครับเราก็รวมเลยครับนักเรียนเป็นกรณที่ 2 ของ 14 ส่วน 2 หรือ 14 หาร 2 นั่นแหละครับ ซึ่งก็ต้องตอบว่าเท่ากับกรณที่ 2 ของ 7 ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนสำหรับ 2 ทฤษฎีบทนี้ครับนำไปใช้ได้เลยนะครับทฤษฎีบทที่ 4 และทฤษฎีบทที่ 5 นะครับเป็นอีก 2 ทฤษฎีที่นักเรียนจะต้องจำและนำไปใช้ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับ ทฤษฎีบทที่ 4 กล่าวไว้ว่าให้ x และ y เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 โดยที่ x และ y มีรากที่ n จะได้ว่านะครับกรณที่ n ของ x คูณกรณที่ n ของ y นะครับเท่ากับกรณที่ n ของ x คูณ y นะครับ คุณไหมครับคล้ายๆกับทฤษฎีบทที่ 2 เมื่อกี้นะครับต่อไปนะครับทฤษฎีบทที่ 5 ครับให้ x และ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 โดยที่ x และ y มีรากที่ n และ y ไม่เท่ากับ 0 จะได้กรณที่ n ของ x หารด้วยกรณที่ n ของ y เท่ากับกรณที่ n ของ x หารด้วย y หรือ x ส่วน y นะครับเรียกได้2แบบนะครับความหมายก็คือเอามาหารกันนั่นแหละนะครับนักเรียน คราวนี้ข้อแตกต่างระหว่างทฤษฎีบทที่ 5 กับทฤษฎีบทที่ 3 เมื่อกี้ต่างกันตรงไหนครับนักเรียนทฤษฎีบทที่ 3 บอกว่า y ต้องมากกว่า 0 นะครับส่วนบทที่ 5 บอกว่า y ต้องไม่เท่ากับ 0 เท่านั้นนะครับสาเหตุเพราะอะไรครับนักเรียนเรามาพิจารณาตรงนี้ครับนักเรียนจากทฤษฎีบทนะครับข้อที่ 1 ถ้า x น้อยกว่า 0 หรือ y น้อยกว่า 0 แล้วนะครับจะใช้ทฤษฎีบทที่ 4 และ 5 ได้เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวกเท่านั้น เพราะอะไรครับนักเรียน เพราะว่านะครับถ้าเกิดมีจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับเป็นลบอีกจำนวนหนึ่งไม่ใช่ถูกไหมครับ คำตอบที่ได้มันจะติดลบซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่านะครับ รากหรืออันดับที่ของกรณนะครับที่เป็นจำนวนคู่นะครับไม่สามารถหาได้กับจำนวนจริงที่เป็นจำนวนลบได้นะครับยกเว้นนะครับรากหรืออันดับที่ที่เป็นจำนวนคี่บวกเท่านั้นนะครับถึงหาคำตอบได้นะครับ ต่อไปข้อที่2ครับถ้า x เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนคี่บวกแล้วนะครับกรณที่ n ของลบ x จะเท่ากับลบกรณที่ n ของ x เลยครับนักเรียน อันนี้นักเรียนจำและนำไปใช้เลยนะครับจะสะดวกต่อการคิดคำนวณมากๆเลยนะครับต่อไปข้อที่3ครับถ้า x เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1แล้วนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ n เป็นจำนวนคี่นะครับเราจะได้คำตอบเป็นค่าของ x คือค่าเดียวเลยครับนักเรียนไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแต่กรณีที่ n เป็นจำนวนคู่นะครับไม่ว่า x ของเราจะเป็นจำนวนจริงบวกหรือจริงลบนะครับเราต้องตอบเป็นจำนวนจริงบวกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เหตุผลคืออะไรครับนักเรียนจำนวนจริงบวกหรือจำนวนจริงลบนะครับเมื่อคูณด้วยตัวเองนะครับเป็นจำนวนคู่นะครับเป็นจำนวนคู่คู่นะครับก็จะได้ค่าเป็นบวกเสมอนั่นเองนะครับเราเขียนว่านะครับเมื่อ n เป็นจำนวนคู่แล้วนะครับกรณที่ n ของ x ยกกำลัง n เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x คือให้ตอบที่ค่าเป็นบวกเสมอนะครับนักเรียนต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเริ่มนะครับทำแบบฝึกหัดนะเพื่อนะครับทบทวนความรู้ในเรื่องนี้นะครับเพื่อเป็นการฝึกฝนความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเราต้องมาทำข้อตกลงเกี่ยวกับการเขียนจำนวนที่อยู่ในรูปกรณให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเช่นเดียวกันนะครับประการแรกนะครับมันเป็นการเขียนให้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนไม่ติดกรณนะครับและไม่มีจำนวนเต็มที่หารจำนวนที่อยู่ในรูปกรณได้ลงตัวนะครับประการที่2นะครับหากเลขชี้กำลังเหมือนกันต้องดำเนินการตามทฤษฎีบทที่4และที่5นะครับให้เรียบร้อยซะก่อนโดยไม่ต้องคำนวณผลลัพธ์นะครับโอเคนะครับไปลองทำกันดีกว่าตัวอย่างที่1นะครับจงหาค่าของกรณที่3ของลบ 1,000 นะครับนักเรียนเอาล่ะเรามาแยกตัวประกอบก่อนนะครับแยกให้ได้3พจน์ด้วยกันนะครับเพราะว่ากรณที่3นี้ก็ต้องการ3จำนวนคูณกันนะครับคูณกันอยู่3ตัว นะครับเรียนหลายอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครบ3จำนวนแล้วนะครับคูณกันแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ดึงนะครับค่านั้นนะครับออกจากกรณได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเท่ากับลบ10นั่นเองนะครับต่อไปครับตัวอย่างที่2นะครับจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับนักเรียนรูปอย่างง่ายอีกแล้วนะครับอย่างง่ายๆแสดงว่าต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ 2.1 ครับกรณที่3ของลบ2คูณกับกรณที่3ของ3นะครับเห็นไหมเป็นกรณอันดับเดียวกันนะครับนักเรียนครับจับมารวมกันเลยครับเป็นกรณที่3ของลบ2คูณกับ3นะครับก็เป็นกรณที่3ของลบ6นะครับนักเรียน ทำต่อได้หรือเปล่าครับนักเรียน ได้ครับเมื่อกี้เราเพิ่งจะเรียนรู้ทฤษฎีบทไปนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับนำเครื่องหมายลบออกมาอยู่ข้างนอกเครื่องหมายกรณได้เลยนะครับ7นะครับสำหรับข้อนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ 2.2 ครับนักเรียนกรณที่3ของ72นะครับหารด้วยกรณที่3ของ6นะครับนักเรียน อันนี้ก็เหมือนอะไรครับเป็นกรณอันดับเดียวกันหรือดัชนีเท่ากันก็คือ3นะครับ แล้วก็จับมาหารกันเลยครับนักเรียน 72 หาร 6 ได้เท่าไหร่ครับ ไม่ยากเลยนะครับได้ 12 นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำตอบของเรานะครับต่อไปตัวอย่างที่ 3 ครับจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปที่ตัวส่วนไม่ติดกรณนะแสดงว่าต้องมีตัวส่วนติดกรณแน่ๆเลยนะครับนักเรียนมาดูโจทย์ครับ 3.1 ครับ 6 หารด้วยนะครับกรณที่2ของ2ครับนักเรียนเพราะฉะนั้นปัญหาของเราตอนนี้ก็คือกรณที่2ของ2นะครับมันติดกรณอยู่ทำยังไงให้หมดไปนะครับ เอาละนักเรียนเราทราบแล้วนะครับว่ากรณที่2ของ2นะครับก็ต้องการ2เนี่ย2ตัวถึงจะถอดออกมาได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ด้วยกรณที่2ของ2เนี่ยนะครับการคูณทั้งเศษและส่วนด้วยจำนวนเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือการคูณด้วย1นั่นเองนะครับค่าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับความหมายไม่ได้เปลี่ยนนะครับนักเรียน เอาคูณเลยครับนักเรียน ท่านบนนะครับ6คูณรูท2นะครับ6คูณรูท2บางคนก็เรียกว่ารูท2นะครับกรณที่2ของ2เนี่ยนะครับ ก็ได้6รูท2นะครับ ที่ครูไม่พูดว่ารูท2นะครับเพราะบางทีเราจะสับสนกับคำว่ารากที่2นะครับซึ่งมี2คำตอบแต่ตรงนี้กรณตัวนี้นะครับต้องการค่าที่เป็นบวกเท่านั้นถูกไหมที่เราเรียนมานะครับด้านล่างนะครับกรณที่2ของ2คูณกับกรณที่2ของ2นะครับก็ถอดออกมาได้เลยนะครับก็คือมีค่าเท่ากับ2นั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นคำตอบของเรานะครับ6คูณกับกรณที่2ของ2นะครับส่วน2นั่นเองนะครับแล้วก็ตัดทอนคำนักเรียน6นะครับหาร2ก็เหลือ3ก็ได้เป็น3รูท2นั่นเองนะครับ 3.2 ครับนักเรียน 15 หารด้วยนะครับกรณที่3ของ9ครับนักเรียนเอาละกรณที่3ของ9เนาะทำยังไงครับนักเรียนทีนี้เราลองมาแยกตัวประกอบของ9นะครับออกมาก่อนนะครับก็ได้เป็น3คูณ3ใช่ไหมครับคราวนี้กรณที่3เนี่ยต้องการ3จำนวนครับนักเรียนถึงจะถอดจากกรณได้คราวนี้มีแค่2จำนวนเองทำยังไงครับนักเรียน ก็คูณเพิ่มครับนักเรียนเพิ่มเข้าไปเลยครับทั้งเศษและส่วนนะเวลาเพิ่มต้องเพิ่มทั้งเศษและส่วนนะครับซึ่งมีความหมายกับการคูณด้วย1นั่นเองนะครับซึ่งถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์เลยนะครับเมื่อครบแล้วนะครับจับเข้าไปรวมกันนะครับรวมกันเสร็จแล้วทำไงต่อครับนักเรียน ถอดออกมาครับนักเรียนด้านล่างเหลือแค่3นะครับรูปอย่างง่ายหรือยังนักเรียนบอกว่าทำต่อได้ครับ นำ15หารด้วย3นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตอบเท่ากับ5นะครับคูณอยู่กับกรณที่3ของ3นะครับเป็นอันว่ารูปอย่างง่ายแล้วนะครับและตัวส่วนไม่ติดกรณด้วยนะครับตามที่โจทย์บอกให้ทำเลยครับนักเรียนตัวอย่างที่4ครับนักเรียน 4.1 ครับ4คูณกรณที่2ของ3บวกด้วย2ส่วนกรณที่2ของ3ครับนักเรียนเราก็ต้องจัดการก่อนนะครับตัวหลังก่อนนะครับไม่ให้ติดกรณนะครับก็เหมือนที่เรารู้นะครับกรณที่2ของ3นะครับก็ต้องการ3อีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็คูณเข้าอีกจำนวนหนึ่งแค่นั้นเองครับนักเรียนทั้งเศษและส่วนนะครับคูณเสร็จนะครับก็3ก็ออกจากกรณได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับนักเรียนถึงบรรทัดนี้นะครับนักเรียนสังเกตทางด้านขวามือนะครับเขาบอกว่าจำนวนจริงในรูปกรณที่มีอันดับ ที่เดียวกันนะครับและมีจำนวนภายใต้เครื่องหมายกรณเป็นจำนวนเดียวกันนะครับ สามารถบวกหรือลบกันได้โดยใช้สมบัติการแจกแจงของจำนวนจริงนะครับนักเรียนสมบัติการแจกแจงพูดไว้ว่าอย่างไรครับนักเรียนพูดไว้ว่านะครับ ถ้า x นะครับคูณอยู่กับภายในวงเล็บนะครับ y บวก z จะมีค่าเท่ากับ x นะครับคูณ y แล้วบวกด้วย x คูณ z นะครับทั้งนี้นะ x อาจจะอยู่เป็นพจน์หน้าก็ได้หรือเป็นพจน์หลังก็ได้นะครับนักเรียนสามารถทำได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับสลับกันได้นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับนักเรียนเราจะเห็นว่านะครับมีรูท3เหมือนกันนะครับก็คือคูณอยู่กับรูท3เหมือนกันนะครับเราก็ใช้สมบัตินี้ได้เลยครับนักเรียน ครับเอาละครับ เป็นในวงเล็บนะครับ4บวกด้วย2ส่วน3ทั้งหมดคูณอยู่กับรูท3นะครับแล้วก็ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนนะครับในการบวก นะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับ บวกเข้ามาปั๊บคำตอบออกมาแล้วครับนักเรียน14ส่วน3คูณกับกรณที่2ของ3นะครับไม่ยากนะครับทำทันหรือเปล่าครับ ทำทันอยู่นะครับต่อไปตัวอย่างที่ 4.2 ครับนักเรียนพจน์ที่1วงเล็บแรกนะครับนักเรียน3คูณกรณที่2ของ5บวกด้วย7คูณกรณที่2ของ2นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับคูณอยู่กับพจน์หลังนะครับก็คือกรณที่2ของ5ลบด้วย3คูณกรณที่2ของ2ครับนักเรียน ทำอย่างไรครับนักเรียน เราก็ใช้นี่เลยครับสมบัติการแจกแจงนะครับเข้าไปเลยครับนักเรียน เห็นไหมครับจะได้อย่างนี้นะครับวงเล็บแรกนะครับ3คูณกรณที่2ของ5บวก7คูณกรณที่2ของ2นะครับทั้งหมดนี้คูณด้วยกรณที่2ของ5นะครับ แล้วลบนะครับนักเรียนลบนี่มาจากไหนครับ มาจากเครื่องหมายที่อยู่ระหว่างนะครับรูท5กับลบ3รูท2นั่นนะครับ กรณที่2ของ5ลบ3คูณด้วยกรณที่2ของ2นี่แหละครับนักเรียนเครื่องหมายตรงนี้นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นพจน์หลังก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มหลังนะครับก็จะได้เป็นลบด้วยนะครับในวงเล็บนะครับ3คูณกรณที่2ของ5บวกด้วย7คูณกรณที่2ของ2นะครับปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดวงเล็บใหม่นะครับ3คูณนะครับกรณที่2ของ2นะครับแบบนี้นะครับจะเป็นการเขียนเครื่องหมายที่ถูกต้องนะครับอย่าลืมวงเล็บนะถ้ามีวงเล็บปุ๊บเนี่ยความหมายก็เปลี่ยนนะครับหลักการวิธีก็ถือว่าผิดเลยนะครับนักเรียน คูณเข้าไปเลยครับนักเรียนคูณปกตินะครับคูณเข้าไปทุกพจน์เลยครับนักเรียน ทีนี้นะครับกรณที่2ของ5คูณกรณ2ของ5นะครับครบ2ก็ได้1นะครับออกมา1ถอดออกมาเลยครับนักเรียน เอาละนะครับก็ได้5ใช่ไหมเมื่อกี้ได้5 5คูณ3เป็น15นะครับ มองออกเนาะนะครับย้อนกลับไปดูบรรทัดที่2นะครับ ต่อไปครับเอ๊ะทำไมพจน์ที่2นะครับไม่ดึงออกมาล่ะครับ เนื่องจากว่านะครับรูท2นะครับหรือกรณที่2ของ2นะครับคูณกับกรณที่2ของ5เนี่ยนะครับมันไม่ใช่จำนวนเดียวกันนะครับเราดึงออกมาไม่ได้เนาะเราก็คูณเข้าไปนะครับก็จะเป็น7คูณกับกรณที่2ของ10นะครับและต่อไปก็จะได้เป็นลบ9นะครับคูณกรณที่2ของ10นะครับ แล้วก็ลบด้วย42 42มาจากไหนครับนักเรียนก็มาจากนะครับ7คูณ3ได้21แล้วก็กรณที่2ของ2คูณกรณที่2ของ2ก็ได้2ถูกไหมครับดึงออกมาได้นะครับก็คูณกันได้42นะครับเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบนะครับต่อเลยครับนักเรียน เอาละเขาบอกว่าตัวไหนที่มันคล้ายกันนะครับเอามารวมกันนะครับเขาเรียกว่าตอนเราเรียนตอนเด็กๆก็บอกว่าเอกนามคล้ายอย่างนั้นใช่ไหมนะครับนักเรียนก็ลบนะครับ15นะครับรวมกับลบ42ก็ได้ลบ27นะครับตรงนี้นะครับ7นะครับกรณที่2ของ10ลบด้วย9กรณที่2ของ10นะครับก็จะเหลือลบ2กรณที่2ของ10นะครับนักเรียนเราสามารถพูดได้ทั้งได้เอกนามคล้ายแล้วก็อะไรครับ ใช้ความรู้ตรงเมื่อกี้เนาะนะครับตรงนี้สีฟ้าๆทางด้านขวามือนะครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดนะครับจำนวนจริงในรูปกรณที่มีอันดับที่เดียวกันและมีจำนวนภายใต้เครื่องหมายกรณเป็นจำนวนเดียวกันสามารถบวกหรือลบกันได้โดยใช้สมบัติการแจกแจงจำนวนจริงนะครับเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้เลยครับนักเรียนตัวอย่างที่5ครับนักเรียนโจทย์ระบุไว้ว่าให้ a b x และ y เป็นจำนวนจริงบวกนะครับจงทำให้พจน์ที่กำหนดให้อยู่รูปอย่างง่ายและตัวส่วนไม่ติดกรณ โจทย์ไว้ว่ายังไงนะครับโจทย์บอกว่าตามนี้เลยนะครับโจทย์นะครับนักเรียนครับกรณอันดับที่เดียวกันนะครับจับมารวมกันเลยครับนักเรียนขั้นแรกเลย จึ๊บรวมกันเลยนะครับนักเรียน เอาละครับรวมเรียบร้อยนะครับ ตรงไหนที่มัน เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะครับคูณกันเอาชี้กำลังมาบวกกันถูกไหมเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ถ้าหารกันก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับถ้าเป็นตัวเลขตัดทอนได้ก็ตัดทอนอย่างนั้นนะครับนักเรียนแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับมาจากไหนแล้วครับผลลัพธ์ตรงนี้นะครับนักเรียนเรานำ2นะครับไปตัดกับ22นะครับไปหาร22นั่นแหละก็ได้11นะครับส่วนตัวเศษนะครับเป็น a กำลัง3ใช่ไหมตัวส่วนเป็น a กำลัง1นะครับก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันก็เหลือ a กำลัง2นะครับส่วน x ทำไมเหลือ x เดียวล่ะครับเหลือ x เดียวก็เพราะว่าตัวบนเนี่ยนะครับหรือตัวเศษเนี่ยนะครับเป็น x ยกกำลัง2ส่วนตัวล่างเป็น x กำลัง1นะครับก็เลขชี้กำลัง2ลบ1ก็เหลือ1ก็เป็น x กำลัง1นะครับ คราวนี้ y แล้วครับ y เหลือแต่ข้างล่างนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ25 25ยังไม่ได้ตัดทอนกับใครนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้ว b หายไปไหนครับนักเรียน b ข้างบนก็กำลัง1นะตัวเศษก็กำลัง1ข้างล่างก็กำลัง1นะครับกำลัง1เท่ากันก็ลบกันก็ได้0นะครับจำนวนใดก็ตามนะครับยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1เนาะ เราบอกมาแล้วนะครับโดยที่ b ของเราเนี่ยไม่ใช่0นะครับเป็นจำนวนจริงบวกนะจึงใช้ได้เลยนะครับนักเรียนเอาละต่อไปครับทำอะไรต่อครับนักเรียน ถ้าครบ2ตัวนะครับกรณที่2ครบ2ตัวก็ดึงค่าจากกรณได้เลยนะครับก็ดึงอะไรออกได้บ้างละครับนักเรียนก็ดึง11ออกมาได้ดึง a ออกมาได้ดึง y ออกมาได้25ออกมาได้ไหมครับนักเรียน ได้นะครับเพราะ25คืออะไรครับ5คูณ5ใช่ไหมครับเพราะเราจะได้คำตอบเป็น11คูณ a คูณกรณที่2ของ x ส่วนด้วย 5y นะครับ x นำออกมาไม่ได้นะครับมีแค่ตัวเดียวครับนักเรียนครับก่อนที่เรานะครับจะได้งานวันนี้ไปนะครับเราเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วก่อนดีกว่าครับนักเรียนว่าพวกเราทำได้ถูกต้องหรือไม่นะครับและทำได้กี่ข้อนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับครูคิดว่าพวกเราคงทำถูกทุกข้อแล้วนะครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจเรียนขนาดนี้นะครับนักเรียนเอานะครับตรวจเลยครับนักเรียน เป็นไงครับถูกทุกข้อใช่ไหมครับยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำได้ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับก่อนจากกันเช่นเดียวกันนะครับเรานะครับมีของฝากนักเรียนนะครับ ทั้งหมด5ข้อนะครับให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนจดลงในสมุดของตัวเองนะครับข้อ1ถึงข้อ5ย้ำทุกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับหรือใครที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับทุกวันนี้สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายนะครับวันนี้นะครับขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน ครั้งหน้าเราพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน